ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาโลกต้องหันมาจับตามองภูมิภาคชายแดนที่เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวอันน่ากังวลข้อมูลจากแหล่งข่าววงในยืนยันว่าสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนได้ยกระดับสู่ภาวะตึงเครียดสูงสุดหน่วยทหารในพื้นที่ได้รับคำสั่งชัดเจนให้เข้าสู่โหมดพร้อมรบเต็มที่ขณะเดียวกันเส้นทางยุทธศาสตร์หลักก็ถูกสั่งปิดล้อมทันทีโดยไม่แจ้งเตือนล่วงหน้า ภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดเผยให้เห็นการเคลื่อนพลของรถหุ้มเกราะแบบล้อและแบบสายพานหลายสิบนายพร้อมการลาดตระเวนโดยโดรนขั้นสูงทั่วแนวพรมแดนด้านเจ้าหน้าที่ข่าวกรองยังระบุว่ามีหน่วยลับไม่ทราบฝ่ายแทรกซึมเข้ามาในพื้นที่ สัญลักษณ์การชนกันจุดเปลี่ยนที่ไม่ธรรมดาหน่วยลับโดรนและการสื่อสารอัจฉริยะ หนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้สถานการณ์ครั้งนี้ถูกยกระดับสู่ความสนใจระดับโลกคือการเคลื่อนไหวของหน่วยปฏิบัติการลับที่ไม่สามารถระบุฝ่ายได้ไม่ว่าจะเป็นการซุ่มตรวจตราการใช้เทคโนโลยีพรางตัวหรือการเจาะเข้าระบบสื่อสารของฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้โดรนติดอาวุธแบบ UAV รุ่นใหม่ ที่สามารถปฏิบัติภารกิจทั้งกลางวันและกลางคืนได้ถูกนำมาใช้งานอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเพื่อการลาดตระเวนตรวจจับความร้อนหรือแม้แต่การทำภารกิจโจมตีจุดยุทธศาสตร์หากได้รับคำสั่ง สิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นคือการที่มีสัญญาณการสื่อสารดิจิทัลขั้นสูงที่สามารถหลบเลี่ยงการดักฟังของศูนย์ข่าวกรองระดับภูมิภาคได้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องนั้นไม่ใช่เพียงกองกำลังท้องถิ่น ธรรมดาอีกต่อไป วิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์เหตุใดชายแดนจึงกลายเป็นจุดเดือด ชายแดนจุดนี้ถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการขนส่งความมั่นคงและการควบคุมอิทธิพลระหว่างภูมิภาคความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ในพื้นที่ดังกล่าวหมายถึงการควบคุมพื้นที่สูงมองเห็นและสกัดกั้นข้าศึกจากระยะไกลได้ ผู้เชี่ยวชาญทางยุทธศาสตร์กล่าวว่าใครควบคุมพื้นที่นี้ได้จะเป็นผู้ควบคุมเกมในระดับภูมิภาค ดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยที่ทุกฝ่ายต่างเร่งเสริมกำลังไม่ว่าจะเป็นกองพันลาดตระเวนพิเศษ หน่วยรบพิเศษป้องกันแนวรบหรือแม้แต่ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ถูกติดตั้งอย่างเร่งด่วนในช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมา ด้านการเมือง ความเงียบที่น่ากลัว แม้สถานการณ์ในพื้นที่จะตึงเครียดถึงขีดสุดแต่รัฐบาลของทุกฝ่ายกลับยังไม่มีการออกแถลงการอย่างเป็นทางการเสียงเรียกร้องจากประชาชนและสื่อมวลชนมีมากขึ้นเรื่อยๆที่ต้องการคำตอบจากผู้นำว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นักวิเคราะห์ทางการเมืองมองว่าความเงียบในครั้งนี้อาจเป็นการเจรจาลับหลังฉากที่กำลังดำเนินไปหรืออาจสะท้อนถึงการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ภาวะสงครามเย็นในระดับภูมิภาคซึ่งจะส่งผลต่อความมั่นคงของทั้งภูมิภาคในระยะยาว มุมมองข่าวกรองใครคือผู้เล่นลับ หนึ่งในคำถามใหญ่ที่สุดที่ยังไม่มีคำตอบคือ ใครคือหน่วยลับไม่ทราบฝ่ายที่แทรกซึมเข้ามาในพื้นที่บางรายงานระบุว่าเป็นหน่วยรบพิเศษที่มาจากภายนอกประเทศ มีการฝึกขั้นสูงและใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัยไม่พบในคลังอาวุธทั่วไปของกองทัพในภูมิภาค แหล่งข่าวลับจากหน่วยข่าวกรองได้ให้ข้อมูลว่า มีสัญญาณสื่อสารบางส่วนที่ตรงกับรหัสของหน่วยงานพิเศษ ระดับนานาชาติ นั่นหมายถึงความเป็นไปได้ว่ามีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องโดยมีวัตถุประสงค์ที่ยังไม่เปิดเผย ผลกระทบในระดับโลก เมื่อสถานการณ์บานปลายจนกลายเป็นข่าวใหญ่ ในระดับนานาชาติหลายประเทศเริ่มแสดงความกังวล พร้อมประกาศจับตาอย่างใกล้ชิดบางประเทศ เริ่มส่งกองเรือหรือเครื่องบินลาดตระเวนเข้ามาในพื้นที่น่านฟ้าใกล้เคียงเพื่อประเมินสถานการณ์จริง องค์กรสหประชาชาติ UN และองค์การสนธิสัญญาป้องกันร่วม NATO ได้เรียกร้องให้ทุกฝ่ายลดความตึงเครียดโดยทันที ขณะที่บางประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มส่งสัญญาณเตรียมแผนรับมือหากสถานการณ์ลุกลามออกนอกชายแดน สรุปเหตุการณ์ที่อาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์ สถานการณ์ชายแดนในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเผชิญหน้าทางทหารธรรมดาแต่คือเกมยุทธศาสตร์ระดับสูงที่อาจกลายเป็นชนวนสำคัญของความขัดแย้งในอนาคตใครกันแน่คือผู้ชักใยเบื้องหลังแผนปฏิบัติการลับจะนำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบหรือไม่ ฝากถึงผู้ชม อย่าลืมกดไลค์เพื่อสนับสนุนการนำเสนอข่าวเชิงลึก กดแชร์เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าโลกใบนี้กำลังเปลี่ยนไป และกดติดตามช่องพร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารร้อนแรงที่คุณจะได้รู้ก่อน